หั่นข่าหั่นตะไคร้ เกียมท่าจะตำแจ่วบองแล้วพี่น้อง ตำกินเอง ซุเทื่อมีแต่ซื้อหลาย เค็มก็กิน เผ็ดก็กิน บัดนี้สิตำรสชาติปากเจ้าของเอง แซ่บๆ ใส่ข่าตะไคร้ คั่วหอมๆ พริกก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กรอบดีปานหยังเลย ลูกเขาว่าสิปั่นเอาว่าซั่น คั่วเพิ่ม ซุมคั่วไว้ปั่นไว้จั่งซี้ล่ะ ย้านมันบ่พอ ย้านมันน้อย
เขาซื้อนั่น
บ่ บ่ได้ ลืม แล้วแต่
โทรไปเลยนะ
เริ่มหั่นข่าตะไคร้ก็ โอ้ย บัดยามมันงามๆ ก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ จนว่าขึ้นโคนแล้ว ตะไคร้ตะกี้งามๆ มีแต่หัวใหญ่ๆ กีบใหญ่ๆ เอ้ย เสียดายหยังวะ บาดนี้เข้าหน้าแล้งมาสิอึดตะไคร้กินเด้บาดนี้ <laughs> ว่าแต่ได้กินในเฮือน แต่ครัวเฮือนเจ้าของก็พอแล้ว บ่ต้องห่วงแล้ว ทุกปียายได้ขายเด้ตะไคร้ แต่ปีนี้มันขึ้นโคนแล้วเนาะ ปีกายบ่ได้แยก บ่ได้ปลูกใหม่ เอากอเก่าขึ้นมาเลยก็ยังงามคือเก่าอยู่ แต่ว่าบัดเดี๋ยวนี้เริ่มที่เข้าหน้าหนาว เพิ่นก็แห้งก็อันนั้นลง ส่ำนี้แหละจ้าพี่น้องจ้า เกียมเคี่ยงตำแจ่ว ตำแจ่วบอง แจ่วปลาร้าก่อนจ้า